สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ อี ที ระบบที่จะทำให้การจัดการป่าไม้เป็นเรื่องง่ายและก็ยั่งยืน ตั้งแต่การเริ่มต้นปลูกต้นไม้ ไปจนถึงการจำหน่ายไม้ให้ถูกต้องตามกฎหมาย อี ที จะคอยดูแลคุณทุกขั้นตอนค่ะ ในโลกของการจัดการป่าไม้และการค้าไม้ในปัจจุบันมีความซับซ้อนมาก ทั้งเรื่องการยืนยันพันธุ์ไม้ การออกเอกสาร และความโปร่งใส ซึ่งถ้าขาดความโปร่งใสไป ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และสร้างปัญหาให้กับผู้ประกอบการได้ แต่ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพราะ อี ที ถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเจ้าของสวน ผู้รับซื้อ โรงงานแปรรูป และหน่วยงานรัฐ ทุกขั้นตอนจะปลอดภัย โปร่งใส และถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้ทุกคนสบายใจได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ การสมัครใช้งานก็ง่ายมากๆ เพียงใช้เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมล แล้วยืนยันตัวตนด้วยระบบ โอ ที พี หรือใช้ไทย ไอ ดี เพื่อยืนยันตัวตนอย่างเป็นทางการก็สะดวกสุดๆนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถบันทึกข้อมูลต้นไม้ที่คุณปลูกได้เลยค่ะ เมื่อถึงเวลาจำหน่าย Marketplace ของเราคือตลาดค้าไม้ดิจิทัล ที่จะช่วยให้ผู้ซื้อและผู้ขายมาเจอกันได้ง่ายๆ พร้อมแสดงรายละเอียดที่ครบถ้วนของไม้แต่ละท่อน ทำให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าข้อมูลถูกต้องและตรวจสอบได้ทุกการดำเนินการมีเอกสารออนไลน์รองรับ ตั้งแต่การขออนุญาตตัด สามารถออกเอกสารสำแดงความถูกต้อง การเคลื่อนย้าย การเก็บเกี่ยว การส่งต่อ และการโอนกรรมสิทธิ์ไม้ ไม่ว่าจะหาแหล่งรับซื้อ หรือแหล่งขายไม้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อี ที มีระบบแสดงแหล่งรับซื้อไม้บนแผนที่ ช่วยให้คุณหาคู่ค้าที่อยู่ใกล้เคียงได้ง่ายขึ้น ประหยัดเวลา ลดต้นทุน และสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆให้กับคุณค่ะ นอกจากนี้ อี ที ยังสนับสนุนการคำนวณการกักเก็บคาร์บอนรายแปลง เพื่อใช้ยืนยันคาร์บอนเครดิต ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยสนับสนุนผู้ปลูกและผู้ประกอบการ ให้สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของตัวเองได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญ อี ที ออกแบบโดยคำนึงความปลอดภัยของข้อมูลเป็นอันดับแรก มีการเข้ารหัสเพื่อยืนยันตัวตน และตรวจสอบข้อกำหนด อี ยู ดี อาร์ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าข้อมูลมาจากแหล่งที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ อี ยู ดี อาร์ เป็นข้อกำหนดที่สำคัญที่จะช่วยผู้ประกอบการชาวไทย สามารถส่งออกและแข่งขันในตลาดสากลได้ และด้วยระบบ อี ที ข้อมูลในทะเบียนประวัติของแต่ละต้นไม้จะถูกบันทึกในรูปแบบดิจิทัล ทำให้ตรวจสอบย้อนหลังได้ง่ายได้ค่ะ เจ้าของสวนสามารถอัปเดตข้อมูลต้นไม้ โรงงานสามารถตรวจรับไม้ ผู้ซื้อดูประกาศจาก Marketplace และหน่วยงานรัฐสามารถตรวจสอบข้อมูลจากระบบเดียวกันได้เลยนะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของระบบ อี ที วันนี้เพื่อการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ที่โปร่งใสและสร้างมูลค่าให้กับทุกคน ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ อี ที ดอท ฟอเรสต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และช่องทาง Facebook Fanpage สำนักเศรษฐกิจการป่าไม้ กรมป่าไม้ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สอง เก้า สอง ต่อ ห้า สอง สี่ แปด ห้า สอง สี่ เก้า อีเมล ฟอสแตน ดอท อาร์ เอฟ ดี แอท จีเมล ดอท คอม